สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมเองนะ The Killer Gamer นะวันนี้ผมจะมา แจกและรีวิว add on เฮ้ยไม่ใช่รีวิวดิ เป็นการต่อสู้กับคิซารุเอาแล้วครับ เป็น mod Super One Piece V5 นะครับ ตอนนั้นผมแจก Super One Piece V3 ไปตอนนี้จะแจก V5 V5 นี่ผลใหม่ที่เข้ามาก็คือหนึ่งเลย หนึ่งเลย โมกุโมกุ แล้วก็แค่นี้ V5 นี่รู้สึกว่าผลมันจะหายไปเยอะเลยนะ ขนาดผลฮานะฮานะยังหายไปเลย ผมก็คิดว่า จะมา ตีบอส โดยใช้ผลมากุ กุโนมิเนาะ <coughs> เอาเป็น ก่อนอื่นเนาะ พออัปเดตจะมีอันนี้มาใหม่ไอเนี้ยเรียกว่าอะไรสักอย่าง โมนี่น่ะ พอใช้โมนี่ปุ๊บเขาจะให้เลือกเผ่า แต่ผมจะเป็นเผ่ามนุษย์มันก็ถ้าเป็นเผ่ามนุษย์มันก็ไม่มี skill อะไรหรอก ไม่ใช่เดี๋ยวผมเป็นให้ดูนี่ นี่เป็นมนุษย์แล้วนะ เดี๋ยวผมเพิ่มให้ถึง100ก่อนเนาะ 60ละ70 80 90 110นี่ รอใบค่าหัวตกลงมานะ ใบค่าหัวมันจะตกลงมานะครับ ถ้า100ขึ้น ถ้า100นะ นี่ใบค่าหัว ของผม100เท่าไหร่นี่แหละ เดี๋ยวแป๊บ โอ้ย บ้าเอ้ย อันนี้จะ ผมจะไปตีคิซารุเนาะ ผมคิดว่าคิซารุน่าจะกระโปกนะ ใบค่าหัวของผม100โอเคไปตีคิซารุกัน ผมจะใช้โมกุผลโมกุโมกุไปตีคิซารุนะผลอื่น ถ้าใครอยากรู้ก็มาโหลดเอาเองนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง โอเค ไป กินเลย ผลโมกุโมกุ คิซารุอยู่ไหนจ๊ะ ขอปรับเวลาก่อน ไปเริ่มกันเลย นี่คิซารุ เฮ้ยจิ๊บจิ๊บหลบก่อน บาเทอร์มิว ผลควัน ดับ เอาดิ เอาดิ เชื่อว่าคิซารุนายโหดอ่ะ โอ๊ย เรนโค เออ เกือบไปแล้ว นี่ต้องเจอนี่ เฮ้ยจะแตกแล้ว เอาดิดิ เอาแล้วกูก็แตก เป็นไปได้ไงเนี่ย คิซารุ มันนายโหดอ่ะ เฮ้ยคิซารุหาย นั่น คิซารุนี่มันขี้โกงนี่หว่า ผมว่าผมต้องเดียวเดียวกับมันแล้ว มาดิ เอาดิ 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 อ๋อ เอ้ากูแตกแล้ว ผมรู้สึกว่าผลนี้มันใช้ได้รัวๆเลยนะ เดี๋ยวผมก่อนหนึ่งผมต้องสู้กับคิซารุให้ชนะก่อน คิซารุตายยัง เดี๋ยว แล้วนี่เจอคิซารุอะ เดี๋ยวผมขอปรับก่อนเนาะ นายกวนมาทำไมเนี่ย โอ้นี่ อันนี้เอาไว้ทำอะไรไม่รู้นะ ผมขอลองดูดิ โอ้นี่ ไป ผมก็สามารถชนะคิซารุได้แล้วเนาะ กลับไปที่เก่า นั่นไงเจอแล้ว ผมว่าผมมกกุผมก็ใช้ได้อยู่เนาะ ผมอยากลองใช้ผล นี้ดูแล้วกัน skill แรกเลยอ่ะ โอ้ยอย่างโหด ระเบิดไหม อันเนี้ย ไม่เห็นระเบิดเลย อันนี้เอาไว้ทำอะไร เราต้องใช้ skill นี้ใส่หมูดูไหม สวัสดีหมู เฮ้ย หมูเป็นหินเลยเหรอ แตก ฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาเพียงไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ถ้าใครอยากลงคลิป ถ้าใครอยาก โหลด mod นี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ อ๋อลืมบอกไปผมมีแฟน ผมมี ถ้าใครอยาก add ผมเป็นเพื่อนใน Messenger ผมก็ให้อยู่นะครับ ผมถ้า add ในเฟซว่า Sahus Golden Wind นะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษนะ พิมพ์ไปแล้วมันก็จะเจอคลิป มันก็จะเจอหน้าปกเป็นดาบพิฆาตอสูรนะครับ นั่นแหละ add ผมมาเดี๋ยวผมรับหมด เนาะ แล้วผมพอ เฮ้ย mod นี้สามารถเล่นได้สำหรับ 1.14 เท่านั้นนะครับ ผมขอลาคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ